สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดพระเอกที่โม อมีนารับไม่ปลื้มดารารุ่นน้องคนนี้พร้อมเผยสาเหตุชัดเจนจนเข้าใจเป็นอีกหนึ่งเรื่องเม้าท์มอยคนดังในวงการบันเทิงที่ทำเอาหลายคนฮือฮาเป็นอย่างมากเมื่อโม อมีนามาออกรายการแย่งซีน EP 35 ที่จะหนักจัดเต็มแฉยับพระเอกชื่อดังให้แฉคนในวงการไม่ต้องเอ่ยชื่อเป็นเรื่องที่คนไม่เคยรู้ในตัวเขาเป็นนักแสดงเป็นผู้ชายที่ตนร่วมงานด้วยแล้วรู้สึกว่าน้องอยู่ในวงการนี้ไม่ได้นานหรอกคิดในใจก็คือไม่รู้ว่าตนหน้าเด็กหรืออะไรคนอยู่ในวงการต้องมีสัมมาคารวะเนอะแต่ว่าจะมีเด็กอยู่คนหนึ่งที่ยื่นมือให้จับยินดีที่ได้ร่วมงานครับแล้วเราก็เป็นลูกครึ่งเหรอเขาบอกเอ้ยผมเป็นคนไทยครับแล้วแบบเฮ้ยโมเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยการนับถืออะก็สอนว่าการมาทำงานแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นใครแก่เด็กต้องไหว้นะลูกบอกเขาเคยพูดสอนนะเป็นพระเอกด้วย
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Online
ขอบคุณครับ